เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน อี พี ที่สองกันตามสัญญาที่เราบอกไปดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เหลือ สามสิบ minute ไป คือหลังจาก part ที่แล้วนะคะผมกระโดดตรงนี้ไม่ผ่านนะฮะ ซึ่ง part นี้เราก็โอ้ย โอเค ก็ซึ่ง part นี้เราก็ยังกระโดดไม่ผ่านอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็จะมากระโดดกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะทุกคนนะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็กระโดด โอ้โหมึงติดอะไรวะ เดี๋ยวนะ ไอคลิปไอครั้งก่อนนะทุกคนผมว่า ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยผมว่ามันได้นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยผมว่ามันได้นะเว้ย มันไม่ได้ว่ะ โอเค งั้นเราไม่โกงแล้วกันนะ งั้นผมขอไม่โกงแล้วกันนะ มาตรงนี้ครับ ปุ๊บ มาตรงนี้ ปุ๊บ มาตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บจ๊บปึ๊บโอเค ตรงนี้นะคือมันโคตรยากเลย เดี๋ยวนะ เช็คก่อนว่าผมเปิด ผมเปิดไมค์หรือยัง ไม่ใช่ว่าผมลืมเปิดไมค์เหมือนครั้งก่อนนะ ไม่เอานะ โอ้ my god โอเค ไมค์ไปไมค์ไป โอเคนะฮะ ดูสิว่าครั้งนี้ผมจะใช้เวลาไป รวมเสร็จสับเท่าไหร่นะฮะ กี่นาทีแล้วจะไปได้กี่ด่านนะฮะสำหรับ อี พี นี้ ผมว่ามันอาจจะมี อี พี ที่สามนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อี พี ที่สามมันจะ Holy shit ทุกคนเดี๋ยวนะ คือมันกระโดดได้จริงปะ ทุกคนผมว่ามันกระโดดไม่ได้นะเว้ย โอ้โหมันไม่ได้ว่ะ โอ้โห ทุกคน กว่าผมจะได้ โอ้ my god ต้องให้เปิดซูเปอร์ไซย่านะ ต้องให้ผมเปิดโหมดซูเปอร์ไซย่าอย่างนั้น โอเคมา โอ้ my god แล้วมึงจะขึ้นทางไหนวะ ในคลิปก็อาจจะตัดเหลือหนึ่งนาทีเท่านั้น เพราะว่า คือมันทุกคนเข้าใจอารมณ์ปะ มีสี่ มีสี่สิบด่าน ซึ่ง เข้าใจอารมณ์ปะ เออ คือมันมีสี่สิบด่านนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ มันให้เราไปทางไหนวะ มาผมลองเล่นแบบธรรมดาก่อนดีกว่า มาตรงนี้แล้ว แล้วก็มาตรงมาตรงนี้โอ้ my god หลีชิ เฮ้ย มันยากจังวะ โอ้ ชีเอ้ย อ้าวถึงเฉยอ้าว what the fuck เดี๋ยวนะ นี่ผมโกงใช่ไหม นี่ผมโกงปะ เออผมไม่รู้เรื่องแล้วแหละเอาเป็นว่าผมผ่านแล้ว โอ้ยโอเค ตรงนี้ ตึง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 เดี๋ยวนะ มึงไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืมไม่ถึงไอ้ชี่เออ เคมาผมรู้ละ เคปั๊บเคปั๊บตรงนี้แล้วก็ โอ้โหมึงเกือบหลงไอ้ชี่แล้ว สวยละผมมาผิดทางอีกแล้วไอ้ชี่ ขอร้องล่ะนะคะท่านผู้ชมฮะ โอ้ยมึงติดหัวอะไรวะเนี่ย ชุนเมื่อกี้มึงติดหัวนะเอาใหม่ คือจะปัด จ่อมโอเค อู้ด่านนี้ คือผมอาจจะไม่ค่อยพลาดนะทุกคนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอเค อ่าฮึบอืม อืมถ้าตกตกดีนะมึงไม่หานะไม่หานะ โอ้โหมึงเอาแบบนี้อีกแล้วเหรอวะเดี๋ยวนะ อ๋อเกือบโง่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันบั๊กมันบั๊กชิปเออเกือบโง่ไปกระโดดไอ้ตรงนั้นเลยทุกคน คือผมเกือบ เดี๋ยวนะ ตุนค่อยๆนะตุนค่อยๆนะ ค่อยๆนะด่านนี้ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะ อู้เกือบไม่ติดโอ้ my god โอเคไปต่อเลยเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ครับ ด่วนๆเลยจ้ะด่วนๆเลยจ้ะ ก็มาตรงนี้นะฮะ ดึงดองไปไม่ถึงโอ้หลีชิต มันไม่ถึงแล้วเนี่ย มันไม่ถึงจริงๆนะ หรือว่ามันให้เรามาทางนี้ ทางนี้แหละถูกแล้ว อ๋อ ตรงนี้ผมไม่ค่อยถนัด เอ๊ะ แล้วก็ หลีชิต โอ้โหมึงเกือบหล่น ลุ้นมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ คือมันทางมันงงมากอะคือผมเกือบจะ เกือบจะลงลงตั้งแต่ตอนนั้นนะ โอ้ my god อย่าบอกนะว่า โอ้โหมึงติดหัวอะไรของมึงวะ มึงขอเซ็ต spawn point หน่อยได้ไหมเพื่อน ตรงนี้ผมไม่กล้าเดินเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอสแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูคลิปฝรั่งก่อน อู้มึงเกือบหล่นละมึงเอ้ยอย่านะอย่านะ เดี๋ยวก่อน โอ้มันติดอะไรวะ รอบที่สามแล้ว อย่า กว่าจะผ่าน ไปไปไปเออ อย่านะ โอ้โห มึง ไม่ใช่ อู้เกือบตก ขอร้องล่ะ โอ้ ไปไหนต่อวะ เดี๋ยวนะ โอ้ เออ โอเคทุกคน มาแล้ว โอเคมาตรงนี้ฮะ โอ้ my god มึง โอ้ อ่า โอเค อืม มึงโคตรยากเลย โอเคครับ โอ้ โอเคมา โอ เค checkpoint checkpoint โอเค checkpoint ครับ ด่านที่สิบแปดนะครับผมว่าวันนี้เอาเราเอาด่านที่ยี่สิบห้าให้จบก่อนดีกว่า มาครับ โอ้ขอร้องละมึง โอ้ โอ้ย มึง ฆ่าฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่านะ เฮ้ Okay, let's try to beat this. อย่านะ โอ้ โอเค มาในด่านนี้ ฮะ โอเค มาตรงนี้ฮะ แล้วก็ อืม ชิวๆฮะ ทำไมด่านนี้มันง่ายวะ มันง่ายแปลกๆนะเฮ้ยแบบเนี้ย เอ้า ผ่านเฉยเลยในเทคเดียวเฉย What? อ๋อ ทางคือมึงโคตรซับซ้อนเลย โอ้ไม่ โอเค โอเคครับ หึ โอเคครับมาตรงนี้แล้วก็ ไม่ติดหัวใช่ไหมโอเค แล้วก็จะมาตรงนี้นะฮะโอเคแล้วก็ อ่า Holy shit แล้วไงต่อ ไม่บางด่านก็ง่ายง่ายง่าย บางด่านก็ยากจริงๆเลยนะ มาที่ด่านยี่สิบเอ็ดแล้วฮะ โอเคโอเค อุ้ย อีกแล้วเหรอวะ ถึงแน่เออ อืม ขอร้องล่ะ มา ดีฮะ อืม เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับมาไปเร็วๆอะไรวะเนี่ย ว้าวลอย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  ตรงนี้ลอยอีกรอบนึงเหรอ ลอย เช็คไปเช็คไป เออ ด่านนี้นะฮะ ดูเหมือนว่ามันโคตรยากเลยนะฮะ The End อีกแล้ว โอ้ อืม โอ้ยขอร้องแล้ว โอ้ my god โอเคทุกคน เออ นี่ดิ อืม กว่าจะผ่าน โอเคครับ มาทางนี้ครับ แล้วก็ รออีกแล้ว อืม ก็จะ เฮ้ย อย่าตายนะตุน มันให้เราไปตรงไหนวะ โอเคครับ อืม เออ โอเคครับผมก็ บายทุกคน เฮ้ย part หน้าเราจะมาจบกันแบบนี้ ไป บาย